สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องป้าบุษแชร์เช่นเคยนะคะ กับแชร์ข่าวดีๆค่ะ วันนี้นะคะ ไฟเขียวแล้วค่ะ เพิ่มเงินค่าทำศพได้สูงถึง 50,000 บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันค่ะ วันนี้นะคะครม.อนุมัติหลักการเพิ่มประโยชน์ทดแทนให้ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 เพิ่มเงินค่าทำศพ 5,000 ถึง 10,000 บาท เพิ่มเงินสงเคราะห์ 5,000 บาท ซึ่งมีรายงานว่านางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบประเภทของประโยชน์ทดแทน ตลอดจนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแห่งสิทธิในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคลซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตน ซึ่งสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ เป็นการปรับปรุงอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนเกี่ยวกับเงินค่าทำศพและเงินสงเคราะห์กรณีถึงแก่ความตาย สำหรับบุคคลซึ่งไม่ใช่ลูกจ้าง แต่สมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 สิ่งที่ผู้ประกันตนมาตรา 40 จะได้มีอะไรบ้างนะคะ 1. ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเดือนละ 70 บาท หรือเดือนละ 100 บาท ถ้าถึงแก่ความตายนะคะ เดิมจะได้เงินค่าทำศพ 20,000 บาท เพิ่มเป็น 25,000 บาท เงินสงเคราะห์อัตราเดิม 3,000 บาท เพิ่มเป็น 8,000 บาท 2. ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเดือนละ 300 บาท เมื่อถึงแก่ความตาย เดิมจะได้เงินค่าทำศพ 40,000 บาท เพิ่มเป็น 50,000 บาท จากข้อมูลณวันที่ 30 เมษายน 2563 มีผู้ประกันตนมาตรา 40 ทั้งหมด 3,353,939 คน จัดเก็บเงินสมทบเข้ากองทุนในปี 2562 ได้จำนวน 1,557 ล้านบาท และเงินสมทบจากรัฐบาล 779 ล้านบาท โดยปี 2562 มีการจ่ายประโยชน์ทดแทนให้กับผู้ประกันตนที่ถึงแก่ความตายเป็นเงินค่าทำศพและเงินสงเคราะห์จำนวน 200 ล้านบาท ซึ่งจากอัตราใหม่คาดว่าในปี 2563 ถึง 2564 จะต้องจ่ายเงินค่าทำศพเพิ่มขึ้นประมาณปีละ 77 ล้านบาท และเงินสงเคราะห์เพิ่มขึ้นปีละ 93 ล้านบาท หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆและมีสาระฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามค่ะสำหรับวันนี้ป้าบุษลาไปก่อนสวัสดีค่ะ